ทั้งร่างไม่มีผิวหนังส่วนใดสมบูรณ์เลยแม้แต่นิ้วเดียวแต่ถึงอย่างไรก็เป็นระดับเหนือธรรมดาขั้นสองแม้สติจะเลือนลางแต่ก็ยังเหลือลมหายใจอยู่ครึ่งหนึ่งโลกในยามนี้เหลือเพียงพลังงานจากการระเบิดกึกก้องทำให้น้ำทะเลร้อนระอุเมื่อเผชิญกับแรงอัดจากทุกทิศทุกทางเจียงไปแม้แต่จะขยับตัวก็ยังยากลำบากอย่างยิ่งยิ่งไม่ต้องพูดถึงการว่ายไปอยู่ใต้ท้องเต่ายักษ์ย้ายเลยสถานการณ์เช่นนี้มาเร็วไปเร็วตอร์ปิโดหนึ่งร้อยลูกที่บรรทุกโดยเรือรบสามลำภายใต้การยิงเต็มกำลังก็ยิงหมดภายในเวลาไม่ถึงครึ่งนาทีแต่ขีปนาวุธที่ยิงจากภาคพื้นดินยังไม่สิ้นสุดลงง่ายๆการระดมยิงยังคงดำเนินต่อไปเกล็ดของมันภายใต้ความร้อนสูงและการระเบิดอย่างรุนแรงได้กลายเป็นสีดำสนิทแล้วไม่เกรียมเจียงไปสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดแสบร้อนบนร่างกายจึงมองไปยังเต่ายักษ์ย้ายโดยไม่รู้ตัวก็เห็นว่าสถานการณ์ของเต่ายักษ์ย้ายนั้นดีกว่าเจียงไปอยู่มากเพราะเป้าหมายหลักของประเทศมังกรคือเจียงไปมาโดยตลอดดังนั้นขีปนาวุธที่ยิงไปยังเต่ายักษ์ย้ายจึงน้อยกว่าที่ยิงไปยังเจียงไปอยู่บ้างแต่ถึงกระนั้นเต่ายักษ์ย้ายก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยกระดองเต่าถูกระเบิดจนแตกร้าวไปทั่วเศษกระดองเต่าที่แตกละเอียดฝังลึกลงไปในเนื้อหนังของมันบาดแผลที่แตกร้าวยังไม่ทันได้ไหลเลือดออกมามากนักก็ถูกความร้อนสูงเผาจนเกิดเป็นสะเก็ดแผลนี่เป็นผลจากการที่เต่ายักษ์ย้ายทะลวงผ่านระดับเหนือธรรมดาขั้นสองและพลังป้องกันเพิ่มสูงขึ้นอย่างมากแล้วหากมันยังอยู่ในระดับเหนือธรรมดาขั้นหนึ่งเกรงว่าภายใต้การระดมยิงอย่างบ้าคลั่งนี้คงจะสิ้นชีวิตไปนานแล้วส่วนลั่วอวินซึ่งเป็นระดับเหนือธรรมดาขั้นสองเช่นกันแต่พลังป้องกันไม่สูงเท่า บัดนี้ก็สิ้นลมหายใจไปแล้วร่างของลั่วอวินห้อยต่องแต่งอยู่บนกรงเล็บของเจียงไปยังอ่อนปวกเปียกทั้งร่างส่งกลิ่นเนื้ออย่างหอมยวนใจออกมาร่างกายของเขาถึงกับถูกน้ำทะเลที่เดือดพล่านต้มจนสุกเจียงไปพลันรู้สึกว่ากรงเล็บเบาหวิวขึ้นลั่วอวินเปลี่ยนจากสภาพนกกระจอกกลับคืนสู่สภาพมนุษย์เดิมทีคิดจะใช้ลั่วอวินต้านทานกระสุนปืนใหญ่อีกสักสองสามนัดแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วเพื่อไม่ให้ลั่วอวินศพของมันกลายเป็นเศษเนื้อภายใต้การระดมยิงเจียงไปกัดฟันแน่นทนความเจ็บปวดรุนแรงบนร่างกายแล้วยัดศพนั้นเข้าปากติ้งกลืนกินมนุษย์ระดับเหนือธรรมดาขั้นสองได้รับแต้มวิวัฒนาการสองร้อย แต้มระดับเจียวหลงธรรมดาระดับเหนือธรรมดาขั้นสาม พลังเทพก่อคลื่นลมอย่างรู้แจ้งทองสำริดแต้มวิวัฒนาการสามร้อยมิติระบบวังมังกรพื้นฐานรอการติดตั้งสิ่งมีชีวิตระดับเหนือธรรมดาขั้นสองสามารถเพิ่มแต้มวิวัฒนาการให้เจียงไปได้สองร้อย แต้มนั่นก็หมายความว่าหากกลืนกินสิ่งมีชีวิตระดับเหนือธรรมดาขั้นสองอีกตนหนึ่งเจียงไปก็จะสามารถก้าวขึ้นสู่ระดับเหนือธรรมดาขั้นสี่ได้ร่างกายของเจียงไปรู้สึกอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอย่างหนักผิวหนังชั้นนอกภายใต้การต้มด้วยน้ำทะเลและการระดมยิงของขีปนาวุธได้ชาด้านไปแล้วเกล็ดบนร่างกายหลุดร่วงเป็นบริเวณกว้างเกล็ดที่ยังไม่หลุดร่วงก็ม้วนเป็นทรงกระบอกเพราะความร้อนสูงการระดมยิงยังคงดำเนินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง หัวของเจียงไปเริ่มมึนงงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากอยู่ในน้ำพลังทำลายของขีปนาวุธจึงรุนแรงกว่าอยู่บนบกแรงอัดจากการระเบิดของขีปนาวุธส่งผ่านน้ำทะเลมายังร่างของเจียงไปเนื้อหนังฉีกขาดครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วก็ถูกความร้อนสูงเผาจนเกิดเป็นสะเก็ดแผลความเจ็บปวดเช่นนี้วงเวียนซ้ำแล้วซ้ำเล่าทรมานเจียงไปจนแทบไม่เหลือเขาเดิมแล้วเจียงไปคำรามเสียงต่ำอย่างอ่อนแรงไอความร้อนพวยพุ่งพุ่งออกมาจากปากราวกับอวัยวะภายในถูกต้มจนสุกการระดมยิงกินเวลาเพียงแค่หนึ่งนาทีสั้นๆแต่ในใจของเจียงไปกลับรู้สึกทรมานอย่างหาที่เปรียบมิได้หลี่หยวนจือมองดูขีปนาวุธแต่ละลูกพุ่งลงสู่ทะเลกำหมัดแน่นด้วยความตื่นเต้นเหงื่อเม็ดเล็กๆผุดขึ้นบนฝ่ามือรายงานขีปนาวุธทั้งหมดถูกยิงออกไปแล้วหลี่หยวนจือพยักหน้าเล็กน้อยแต่ดวงตายังคงจับจ้องอยู่ที่จอเรดาร์ไม่ละสายตาเมื่อมองดูจุดสีแดงสองจุดที่ไม่ขยับเขยื้อนเขาก็มองนาฬิกาข้อมือจักรกลของตนอย่างเงียบๆหนึ่งสองหกสิบหนึ่งนาทีผ่านไปพวกมันยังคงไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆดูเหมือนว่าจะตายแล้วหลี่หยวนจือเอ่ยคำพูดนี้ออกมาทำลายบรรยากาศอันหนักอึ้งในฐานบัญชาการทุกคนต่างก็ถอนหายใจยาวออกมาพร้อมกันโดยมิได้นัดหมายในที่สุดก็ตายเสียทีเจ้าเจียวหลงนี่ในที่สุดก็ตายเสียทีฮ่าฮ่ากำจัดภัยคุกคามครั้งใหญ่ไปได้ไม่เสียแรงที่ต้องสิ้นเปลืองขีปนาวุธไปมากมายดีใจก็ดีใจอยู่หรอกเพียงแต่ในช่วงเวลาที่ความต้องการอาวุธทั่วโลกพุ่งสูงขึ้นก็อดเสียดายขีปนาวุธจำนวนมากเหล่านั้นไม่ได้เสียดายอะไรกันไม่ว่าต้องใช้ขีปนาวุธมากเท่าไหร่ขอเพียงสามารถขจัดภยันตรายให้แก่ประเทศชาติได้ก็ไม่ขาดทุนแล้วหลี่หยวนจะยิ้มอย่างผ่อนคลายไม่ได้ดื่มด่ำอยู่กับความยินดีนานนักแต่กลับออกคำสั่งว่าให้ส่งกองเรือเล็กสองกองไปลากซากศพของสัตว์อสูรทั้งสองกลับมาซากศพของพวกมันมีคุณค่าทางการวิจัยอย่างมหาศาลสำหรับพวกเราเพิ่งออกคำสั่งเสร็จนายทหารคนหนึ่งก็ร้องอุทานออกมาด้วยความตกใจชี้ไปที่จุดสีแดงบนจอเรดาร์เสียงสั่นเครือว่าพักพวกมันขยับอีกแล้วสิ้นเสียงนี้ทั้งฐานบัญชาการก็พลันตกอยู่ในความเงียบสงัดราวป่าช้ารอยยิ้มบนใบหน้าพลันหายวับไปเมื่อมองดูจุดสีแดงสองจุดที่ค่อยๆเคลื่อนที่บนหน้าจอการเคลื่อนไหวทั้งหมดก็พลันหยุดชะงักอยู่กับที่เจียงไปลากร่างที่บอบช้ำของตนและเต่ายักย้ายค่อยๆแหวกว่ายไปข้างหน้าต้องการจะออกจากเขตทะเลที่ร้อนระอุนี้อืออาเสียงแหบแห้งดังออกมาจากลำคอเพียงแค่อ้าปากน้ำทะเลที่เดือดพล่านก็ไหลทะลักเข้าคอลวกจนเนื้อหนังของเขาซีดขาวครั้งนี้ไม่รู้ว่าประเทศมังกรยิงขีปนาวุธมากี่ลูกราวกับว่าไม่ต้องเสียเงินซื้อระดมยิงอย่างบ้าคลั่งจากทั้งทางทะเลทางบกและทางอากาศร่างของเจียงไปภายใต้การระดมยิงของประเทศมังกรในครั้งนี้ไม่มีเกล็ดส่วนใดสมบูรณ์เลยแม้แต่ชิ้นเดียวทั้งร่างถูกระเบิดจนเนื้อหนังแหลกเหลวเนื่องจากการบิดตัวของร่างกายสะเก็ดแผลที่บริเวณหางก็ปริแตกออกเป็นรอยเล็กๆไม่หยุดเลือดสดๆไหลซึมออกมาจากตรงนั้นทิ้งรอยเลือดเป็นทางยาวไว้ข้างหลังเจียงไปเป็นมังกรเจ้าคิดเจ้าแค้นการโจมตีที่ประเทศมังกรกระทำต่อเขาในครั้งนี้เมื่อเขากลับมาถึงจุดสูงสุดเมื่อใดจะต้องเอาคืนเป็นร้อยเท่าอย่างแน่นอนอาการบาดเจ็บของเต่ายักษ์ย้ายก็ไม่ต่างจากเจียงไปมากนักเศษกระดองเต่าที่ฝังอยู่ในเนื้อหนัง ทำให้มันรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงทุกครั้งที่ขยับตัวโชคดีที่มันเป็นเต่าพลังชีวิตค่อนข้างแข็งแกร่งอาการบาดเจ็บตามร่างกายไม่ถึงกับทำให้มันตายในทันทีความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงถาโถมเข้ามาเจียงไปลากร่างที่หนักอึ้งของตนแวะกวายไปข้างหน้าได้ระยะหนึ่งแล้วพลังกายก็แทบจะหมดสิ้นเต่ายักษ์ย้ายที่ตามหลังเจียงไปมาอย่างช้าๆก็เป็นเช่นเดียวกันในสภาพที่บาดเจ็บสาหัสอสูรทั้งสองสามารถอดทนมาได้จนถึงตอนนี้ก็นับว่าดีมากแล้วอสูรทั้งสองค่อยๆชะลอฝีเท้าลงแต่ในใจของเจียงไปกลับร้อนรนอย่างหาที่เปรียบไม่ได้เพิ่งจะว่ายมาได้แค่นี้เองแน่นอนว่ายังไม่พ้นรัศมีการตรวจจับของเรดาร์ประเทศมังกรหากประเทศมังกรพบว่าตนเองยังไม่ตายจะต้องใช้มาตรการอื่นๆตามมาอย่างแน่นอนหากประเทศมังกรยิงขีปนาวุธใส่ตนเองอีกครั้งเช่นนั้นก็จบสิ้นกันแล้วความกังวลของเจียงไปนั้นถูกต้องประเทศมังกรมีความคิดเช่นนั้นจริงๆศูนย์บัญชาการทหารหลี่หยวนจือมองดูเจียงไปที่ยังคงเคลื่อนไหวแววตาฉายแววเด็ดเดี่ยวโบกมือใหญ่แล้วออกคำสั่งทันทีเร็วเข้ายิงขีปนาวุธอีกครั้งต้องกำจัดเจ้าเจียวหลงนั่นให้ได้พวกเราได้ล่วงเกินมันไปแล้วด้วยสติปัญญาของมันหากไม่กำจัดให้สิ้นซากเมื่อมันฟื้นตัวขึ้นมาในภายภาคหน้าประเทศมังกรจะต้องเผชิญกับการแก้แค้นอย่างแน่นอนทว่าเขายังออกคำสั่งไม่ทันจบนายทหารคนหนึ่งที่อยู่ใต้บังคับบัญชาก็หน้าซีดเผือดแล้วกลับมารายงานว่าเดิมทีขีปนาวุธที่ประจำการอยู่ในนครปีศาจถูกยิงออกไปเกือบหมดแล้วรัศมีอันน่าเกรงขามแผ่ออกมาจากร่างของหลี่หยวนจือเขาตะโกนเสียงดังว่าเจ้าคิดว่าข้าไม่รู้หรือไรหรือว่าประเทศมังกรของเรามีเพียงขีปนาวุธของนครปีศาจเท่านั้นที่ยิงถึงทะเลได้ขีปนาวุธที่ประจำการอยู่ในพื้นที่อื่นถูกเจ้ากินไปหมดแล้วหรือไรขณะนั้นนายทหารอีกคนเห็นว่าหลี่หยวนจือกำลังหัวร้อนอยู่บ้างจึงรีบวิ่งเข้ามาช่วยลดอุณหภูมิหยวนจือเจ้าเจียวหลงนั่นเป็นภัยคุกคามที่ไม่เล็กเลยจริงๆแต่ขีปนาวุธของเราก็ไม่ได้มาเปล่าๆนะการฟื้นตัวของพลังปราณทั่วโลกทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันอาวุธกลายเป็นของขาดแคลนแม้แต่วัสดุที่ใช้ผลิตอาวุธก็ถูกประเทศต่างๆกอดไว้ราวกับสมบัติล้ำค่าในสถานการณ์เช่นนี้หากเคลื่อนย้ายขีปนาวุธของเมืองชายฝั่งอื่นๆหากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นที่ชายฝั่งคำพูดของนายทหารทำให้หลี่หยวนจือรับฟังหน้าอกที่กระเพื่อมขึ้นลงอย่างรุนแรงค่อยๆสงบลงปรมาจารย์จางที่มองดูเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่ด้านหลังถอนหายใจออกมาส่ายหน้าอย่างจนปัญญาเดิมทีเขาได้ออกปากห้ามปรามไว้แล้วว่าอย่าไปยุ่งกับเจ้าเจียวหลงนั่นก็เพราะกลัวว่าจะเกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้นแต่เมื่อเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วก็จนปัญญาจริงๆจึงเดินเข้าไปหาหลี่หยวนจือแล้วกล่าวว่าหลี่หยวนจือไม่จำเป็นต้องเพื่อเจ้าเจียวหลงนั่นและต้องเสียสละการป้องกันด้วยอาวุธของเมืองอื่นๆการระดมยิงในครั้งนี้ทำให้เจ้าเจียวหลงนั่นได้รับความทุกข์ทรมานอย่างสาสมแล้วคาดว่ามันคงจะหวาดกลัวจนไม่กล้ากลับมารุกรานอีกคำพูดของปรมาจารย์จางทำให้คิ้วที่ขมวดแน่นของหลี่หยวนจือคลายลงเล็กน้อยแต่ก็ยังคงมีสีหน้าเศร้าหมองแล้วกล่าวว่าหากเจ้าเจียวหลงนั่นแข็งแกร่งขึ้นแล้วกลับมาแก้แค้นอีกครั้งปล่อยน้ำท่วมเมืองชายฝั่งพวกเราไม่มีกลยุทธ์ระดับสูงที่จะเทียบเคียงได้จะรับมืออย่างไร ปรมาจารย์จางส่ายหน้าและให้ความเห็นของตนว่าหลี่หยวนจือไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ประเทศมังกรของเรามีผู้มีความสามารถมากมายแผนการซีเควนซ์เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นก็มีอัจฉริยะระดับเหนือธรรมดาขั้นสองปรากฏตัวขึ้นแล้วหากพวกเราดำเนินแผนการซีเควนซ์อย่างเต็มกำลังนำไปปฏิบัติกับชาวประเทศมังกรทุกคนไม่ปล่อยให้อัจฉริยะคนใดหลุดรอดไปผู้เฒ่าผู้นี้ไม่เชื่อหรอกว่าประเทศอันยิ่งใหญ่ที่มีประชากรกว่าสิบล้านคนจะไม่สามารถสร้างยอดฝีมือที่สามารถปราบปรามสัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งได้คำพูดของผู้เฒ่าทำให้หลี่หยวนจือพยักหน้าอย่างหนักแน่นพูดถูกประชากรนับสิบล้านคนของประเทศมังกรเราต่างร่วมแรงร่วมใจกันย่อมไม่แพ้สัตว์เดรัจฉานตัวหนึ่งอย่างแน่นอนเจียงไป๋ไม่รู้ว่าตนเองเพิ่งจะเดินกลับมาจากประตูผีอีกครั้งยังคงระมัดระวังประเทศมังกรอยู่พยายามแหวกว่ายไปข้างหน้าอย่างสุดกำลังหืด หืดเสียงหอบหายใจแผ่วเบาของเต่ายักษ์ย้ายดังมาจากข้างหลังทำให้เจียงไป๋หันกลับไปมองก็เห็นเปลือกตาของเต่ายักษ์ย้ายห้อยลงพลังกายหมดสิ้นแล้วภาระจากอาการบาดเจ็บสาหัสทำให้มันไม่อยากขยับตัวแม้แต่น้อยสภาพของเจียงไป๋ก็ไม่ได้ดีไปกว่าเต่ายักษ์ย้ายมากนักในการระดมยิงเมื่อครู่นี้เขาคือเป้าหมายหลักที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษการหยุดฝีเท้าของเต่ายักษ์ย้ายทำให้เจียงไป๋ก็อดไม่ได้ที่จะอยากพักผ่อนอวัยวะภายในที่ได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกดูเหมือนจะเจ็บปวดกว่าเมื่อครู่ราวกับต้องการให้เจียงไป๋หยุดพักสักครู่เช่นกันทว่าอสูรทั้งสองที่บาดเจ็บสาหัสถึงเพียงนี้ไม่ใช่ว่าจะฟื้นตัวได้ด้วยการพักผ่อนเพียงครู่เดียวเสียหน่อยฟื้นตัวได้หรือบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ต่อไปจะรอดชีวิตหรือไม่ยังเป็นปัญหาเลยต่อให้รอดชีวิตมาได้ก็จะต้องทิ้งอาการบาดเจ็บเรื้อรังไว้อย่างแน่นอนถึงตอนนั้นพลังรบก็จะลดลงกว่าเดิมมากดังนั้นหากต้องการฟื้นตัวกลับสู่จุดสูงสุดใช้วิธีการธรรมดาธรรมดาย่อมไม่ได้ผลอย่างแน่นอนเลือดสดๆที่มีกลิ่นคาวคละคลุ้งหยดหนึ่งไหลเข้าซอกฟันของเจียงไป๋กระตุ้นต่อมรับรสของเขาทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำทะเลเค็มๆลงไปคำหนึ่งเมื่อมองตามทิศทางที่เลือดสดๆลอยมาเจียงไป๋ก็พบว่าแหล่งที่มาของเลือดสดๆหยดนี้กลับเป็นมุมปากของเต่ายักษ์ย้ายนั่นเองก็เห็นเต่ายักษ์ย้ายนอนหมดแรงอยู่บนพื้นทะเลเศษกระดองเต่าที่ปักอยู่บนหลังของมันเสียดสีกับเนื้อหนังตามการขยับขึ้นลงของร่างกายมันพี่ใหญ่ข้าเจ็บปวดเหลือเกินช่วยดึงเศษกระดองเต่าบนหลังข้าออกให้หน่อยได้หรือไม่เมื่อเผชิญหน้ากับคำขอของเต่ายักษ์ย้ายแววตาของเจียงไป๋ก็ฉายแววซับซ้อนอยู่บ้างแต่หลังจากลังเลอยู่ครู่เดียวเขาก็ฝืนร่างกายของตนแล้วว่ายไปยังเต่ายักษ์ย้ายยิ่งเข้าใกล้เต่ายักษ์ย้ายมากขึ้นเท่าไหร่หัวใจของเจียงไป๋ก็ยิ่งเต้นแรงขึ้นเท่านั้นแรงกระตุ้นที่ยากจะควบคุมได้พลันก่อตัวขึ้นในใจอย่างบ้าคลั่งเมื่อมาถึงไม่ไกลจากเต่ายักษ์ย้ายกลิ่นคาวคละคลุ้งก็คอยยั่วยวนเจียงไป๋อยู่ไม่หยุดเต่ายักษ์ย้ายอ้าปากเล็กน้อยส่งเสียงร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดเป็นระยะระยะเจ็บเหลือเกินพี่ใหญ่ท่านรีบช่วยข้าทีเสียงของเต่ายักษ์ย้ายดังเข้าหูเจียงไป๋ไม่หยุดแต่ละคำแต่ละคำกระแทกเข้าที่สายใยหัวใจของเขาเขาเลียริมฝีปากอย่างไม่ให้ใครสังเกตเห็นเจียงไป๋มาถึงบนหลังของเต่ายักษ์ย้ายแล้ว ดีเจ้ารออยู่ตรงนี้ข้าจะช่วยเจ้าเองปากของเขาอยู่ใกล้กับหลังของเต่ายักษ์ย้ายกลิ่นเนื้ออย่างหอมกรุ่นโชยเข้าจมูกเพียงแค่ได้กลิ่นก็ทำให้เจียงไปแทบทนไม่ไหวแล้ว ลมหายใจร้อนเผาพ่นใส่เนื้อหนังของเต่ายักษ์ย้ายทำให้ความเจ็บปวดของมันยิ่งเพิ่มมากขึ้นพี่ใหญ่รีบช่วยข้าทีข้ากำลังจะเจ็บจนตายอยู่แล้วเจียงไปไม่รอช้าอีกต่อไปอ้าปากกว้างเผยให้เห็นเขี้ยวแหลมคมแล้วกัดลงไปคำหนึ่งฉึกเต่ายักษ์ย้ายรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่หลังราวกับถูกฉีกกระชากร่างกายอดไม่ได้ที่จะกระตุกขึ้นมาครั้งหนึ่งครางเสียงต่ำด้วยความเจ็บปวดแล้วหันหน้ามองเจียงไปที่อยู่ข้างหลังก็เห็นในปากของมันคาบก้อนเนื้อสีแดงสดอยู่เจียงไปไม่ได้เลือกที่จะกลืนกินเต่ายักษ์ย้ายแต่เขาก็ไม่ปฏิเสธว่าเมื่อครู่มีความคิดที่จะกลืนกินเต่ายักษ์ย้ายจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่อยู่บนหลังของเต่ายักษ์ย้ายเขาเกือบจะกัดเข้าที่คอของเต่ายักษ์ย้ายแล้วอย่างไรก็ตามขณะที่เขากำลังจะกัดเข้าที่จุดตายของเต่ายักษ์ย้ายนั่นเองเสียงของระบบก็ดังขึ้นในหูของเขาทำให้เขาเปลี่ยนความคิดระบบแจ้งเตือนเจียงไปว่าความลึกของน้ำในที่แห่งนี้เพียงพอที่จะตั้งวังมังกรได้ภายในวังมังกรสามารถช่วยให้เขาฟื้นฟูอาการบาดเจ็บได้โชคดีที่เสียงของระบบดังขึ้นมาทันเวลามิฉะนั้นแล้ว เจ้าเต่าลูกน้องผู้ภักดีต่อเจียงไปคนนี้ก็คงจะตายด้วยน้ำมือของพี่ใหญ่ของตนเองแต่เจียงไปก็ไม่ได้รู้สึกผิดต่อความคิดในใจของตนเองหากไม่มีการแจ้งเตือนของระบบเช่นนั้นเจียงไปเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดจะต้องกลืนกินเต่ายักษ์ย้ายอย่างแน่นอนเพื่อให้ได้แต้มวิวัฒนาการสองร้อยแต้มและทะลวงผ่านระดับเหนือธรรมดาขั้นสี่แม้ว่าเต่ายักษ์ย้ายจะเป็นลูกน้องของตนเองและเคยช่วยตนเองต้านทานขีปนาวุธมาแล้วก็ตามแน่นอนว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกก่อนที่จะถึงทางตันการให้เจียงไปกินเต่ายักษ์ย้ายที่อยู่เคียงข้างตนเองมาตลอดทางนั้นก็ยากที่จะทำใจได้จริงๆเจียงไปบ้วนเศษกระดองเต่าในปากทิ้งแล้วช่วยมันดึงเศษกระดองชิ้นใหญ่ๆออกมาอีกสองสามชิ้นท่ามกลางเสียงร้องโหยหวนนอกจากเศษกระดองเล็กๆน้อยๆแล้วโดยพื้นฐานแล้วก็ทำความสะอาดจนเกือบหมดแล้วในระหว่างกระบวนการทำความสะอาดเลือดสดๆที่พุ่งออกมาจากบาดแผลทำให้น้ำลายของเจียงไปไหลออกมาไม่น้อยเลยทีเดียวเมื่อไม่มีเศษกระดองเสียดสีบาดแผลแล้วความเจ็บปวดบนหลังของเต่าก็ไม่รุนแรงเท่าเดิมแล้วอย่างไรก็ตามเมื่อความอ่อนเปลี้ยเพลียแรงของเจียงไปรุนแรงขึ้นเจียงไปก็ส่งเสียงครางต่ำๆออกมาจากลำคอแล้วกระโดดลงจากหลังของเต่ายักษ์ย้ายเดิมทีเขาคิดจะว่ายต่อไปอีกหน่อยรอจนกว่าจะพ้นรัศมีการตรวจจับของเรดาร์ประเทศมังกรแล้วค่อยตั้งวังมังกรแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะทำไม่ได้แล้วหากเจียงไปที่บาดเจ็บสาหัสยังไม่ตั้งวังมังกรเพื่อฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเกรงว่าจะทนต่อไปได้ไม่นานแล้วเต่ายักษ์ย้ายมองดูเจียงไปที่ว่ายลงสู่ก้นทะเลด้วยความงุนงงพี่ใหญ่ไม่ว่ายไปข้างหน้าแล้วจะว่ายลงก้นทะเลทำไมกันเต่ายักษ์ย้ายไม่เข้าใจแต่เขาก็เชื่อมั่นว่าการที่พี่ใหญ่ทำเช่นนี้ย่อมต้องมีเหตุผลของพี่ใหญ่อย่างแน่นอนเจียงไปมาถึงก้นทะเลความลึกของน้ำที่นี่ประมาณสี่ร้ อย เมตร เพียงพอที่จะตั้งวังมังกรได้อย่างแน่นอน น้ำทะเลค่อยๆเย็นลง บ่งบอกว่าความเสียหายจากการระดมยิงกำลังถูกน้ำทะเลที่ไร้ขอบเขตดูดซับไป แม้ว่าจะอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ถูกระดมยิงมากนัก แต่เจียงไป๋ก็ไม่มีเวลามากพอ ที่จะหาพื้นที่ที่เหมาะสมสำหรับตั้งวังมังกรแล้ว แววตาเต็มไปด้วยความคาดหวัง เจียงไป๋มองไปยังวังมังกรในมิติระบบ และภาวนาในใจว่าตั้งวังมังกร เพิ่งจะมีความคิดนี้แวบเข้ามาในหัว พลันมีลำแสงสีฟ้าปรากฏขึ้นจากก้นทะเล ตูมทันใดนั้น วังอันโออาตระการตา วังแก้วผลึกขนาดมหึมาราวร้อยเมตร ก็ปรากฏขึ้นที่ก้นทะเล เมื่อเงยหน้าขึ้นมอง วังที่ใสกระจ่างราวกับอัญมณี ที่แกะสลักขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง ส่องประกายแสงอันเจิดจ้า ย้อมก้นทะเลที่มืดมิดให้กลายเป็นสีสันอันลึกลับ ในขณะที่วังมังกรปรากฏขึ้นนั้นเอง ข้อมูลสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในหัวของเจียงไป๋วังมังกรพื้นฐาน ราชามังกรเจียงไป๋สิ่งก่อสร้าง ท้องพระโรงตำหนักบรรทม สามารถฟื้นฟูอาการบาดเจ็บให้ราชามังกรได้อย่างรวดเร็ว ตำแหน่ง อัครเสนาบดีตำแหน่งว่างรอการแต่งตั้ง นอกจากนี้ยังมีข้อมูลจำนวนมากไหลเข้าสู่หัวของเจียงไป๋ทำให้เขามึนงงไปครู่หนึ่ง เต่ายักย้ายมองดูวังอันโออาที่ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าตรงหน้า ดวงตาทั้งคู่เบิกกว้าง ยืนตะลึงอยู่กับที่ เกิดอะไรขึ้น วังนี้เป็นฝีมือของพี่ใหญ่หรือ เต่ายักย้ายไม่อยากจะเชื่อเรื่องที่เหลวไหลเช่นนี้ แต่ความจริงก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำให้เขาจำต้องเชื่อ หลังจากตกตะลึงแล้ว เต่ายักย้ายก็ตั้งสติได้แล้วมองดูแผ่นหลังของเจียงไป๋ในใจก็อดทอดถอนใจในฝีมือของพี่ใหญ่ไม่ได้ และดีใจที่ตนเองได้ติดตามพี่ใหญ่ที่ดี อย่างไรก็ตามขณะที่วังมังกรปรากฏขึ้นนั้นเอง ผู้บริหารระดับสูงของประเทศมังกรก็เกิดความโกลาหลอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จากคลื่นสัญญาณที่สะท้อนกลับมาจากเรดาร์ คอมพิวเตอร์ ก็คำนวณภาพรวมทั้งหมดของวังมังกรออกมาอย่างรวดเร็ว ปรากฏขึ้นบนจอขนาดใหญ่ของศูนย์บัญชาการทหารประเทศมังกร เมื่อมองดู สิ่งที่ปรากฏขึ้นอย่างกระทันหันนี้ วังโบราณอันงดงามราวความฝันที่เคยมีอยู่แต่ในตำนาน ชั่วขณะหนึ่งก็ตกอยู่ในความตกตะลึงอย่างสุดขีด นี่มันอะไรกัน วังมังกรหรือสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เช่นนี้ จะปรากฏขึ้นที่ก้นทะเลในชั่วพริบตาได้อย่างไร หรือว่าเรดาร์มีปัญหา จะเป็นปัญหาของเรดาร์ได้อย่างไร เจ้ากำลังสงสัยพวกเรา กรมเทคโนโลยีสารสนเทศหรือไร นายทหารเพียงไม่กี่คนที่ยังคงมีสติ วิเคราะห์อย่างใจเย็นว่าสถานที่ที่สิ่งก่อสร้างนี้ปรากฏขึ้น ตรงกับตำแหน่งของเจ้าเจียวหลงนั่นพอดี หรือว่าจะเป็นฝีมือของเจ้าเจียวหลงนั่น เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ต่อให้สิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เช่นนี้ เป็นฝีมือของเจียวหลงที่สร้างขึ้นจากความว่างเปล่าก็ตาม นั่นก็ไม่สอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์เลยแม้แต่น้อย ก็ใช่ปรากฏการณ์ประหลาดนี้กำลังถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในฐานบัญชาการ แน่นอนว่าหลี่หยวนจือก็ทราบข้อมูลนี้เช่นกัน ตำแหน่งของสิ่งก่อสร้างนี้และเจ้าเจียวหลงนั้นตรงกัน นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน โชคดีที่มันอยู่ในหน้าน้ำใกล้เคียงของประเทศเรา พวกเรายังมีความสามารถที่จะสำรวจมันได้ ให้กองเรือดำน้ำของทะเลจีนใต้กลับมาหนึ่งกองไปสำรวจสถานที่แห่งนี้ดูว่ามีคุณค่าพอที่จะพัฒนาหรือไม่ลีหยวนจือออกคำสั่งอย่างรวดเร็วในยุคที่พลังปราณฟื้นตัวการเปลี่ยนแปลงในทะเลรุนแรงกว่าบนบกมากนักแม้ว่าแสนยานุภาพทางทหารของประเทศมังกรจะอยู่ในอันดับต้นๆของโลกก็ตามแต่ก็กล้าปฏิบัติการทางทหารเฉพาะในน่านน้ำใกล้เคียงเท่านั้นพลังปราณฟื้นตัวเพียงสิบกว่าวันโลกภายนอกก็เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ข่าวหนึ่งถูกผลักดันขึ้นสู่อันดับหนึ่งของรายการค้นหายอดนิยมอย่างรวดเร็วอันดับหนึ่งข่าวร้อนวันนี้บัญชีสังหารมนุษย์ทั่วโลกเปลี่ยนแปลงอีกครั้งมังกรเทพผู้ทรงพลังกลับหวาดกลัวหลังจากคลิกเข้าไปแล้ว รายการจัดอันดับหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนหน้าจออันดับหนึ่งราชสีห์อัศนีระดับเหนือธรรมดาขั้นสองความสามารถโดยละเอียดไม่ทราบมาจากประเทศอเมริกาอันดับสองราชามังกรทะเลตะวันออกระดับเหนือธรรมดาขั้นสามความสามารถควบคุมวารีมาจากประเทศมังกรอันดับสามอสรพิษแปดเสียนระดับเหนือธรรมดาขั้นสองความสามารถควบคุมวารีมาจากประเทศญี่ปุ่นอันดับสี่หมีหน้าคนระดับเหนือธรรมดาขั้นสองความสามารถจำแนกคนมาจากประเทศรัสเซียอันดับห้ายักย้ายเพลิงระดับเหนือธรรมดาขั้นหนึ่งเมื่อชาวประเทศมังกรเห็นการจัดอันดับนี้ต่างก็ตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของการจัดอันดับนี้ไม่ใช่สิทำไมราชามังกรทะเลตะวันออกผู้มีพลังระดับเหนือธรรมดาขั้นสามถึงได้อันดับสองนี่ต้องถามด้วยหรืออันดับหนึ่งคือประเทศอเมริกาเจ้าบอกสิว่าทำไมระดับเหนือธรรมดาขั้นสามถึงได้แค่อันดับสองข้าละเบื่อจริงๆในสถานการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั่วโลกประเทศอเมริกายังคงทำเรื่องน่ารังเกียจเช่นนี้อีกอย่าไปสนใจอันดับหนึ่งเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามการได้อันดับหนึ่งก็เป็นภัยคุกคามอย่างใหญ่หลวงต่อมนุษยชาติเจียงไป๋ที่อยู่ในทะเลไม่รู้ว่าตนเองกลายเป็นพี่ใหญ่อันดับสองไปแล้วหลังจากย่อยข้อมูลในหัวเรียบร้อยแล้วเจียงไป๋ก็ลืมตาขึ้นมาทันทีใบหน้าฉายแววตื่นเต้นอย่างปิดไม่มิดที่แท้วังมังกรก็สามารถอัปเกรดได้นี่เองการอัปเกรดวังมังกรไม่เพียงแต่สามารถปลดล็อกสิ่งก่อสร้างที่มีฟังก์ชันหลากหลายได้เท่านั้นแต่ยังสามารถเพิ่มตำแหน่งต่างๆได้อีกด้วยทหารกุ้งขุนพลปู เป็นต้นดูๆไปแล้วก็คล้ายกับวังมังกรในเรื่องไซอิ๋วเหมือนกันนะตอนนี้วังมังกรของเจียงไป๋เป็นวังมังกรพื้นฐานระดับต่ำสุดหากต้องการอัปเกรดวังมังกรจะต้องบรรลุถึงระดับเหนือธรรมดาขั้นห้าเสียก่อนแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่จะพิจารณาเรื่องการอัปเกรดวังมังกรอาการบาดเจ็บของเจียงไป๋รุนแรงขึ้นเรื่อยๆต้องรีบฟื้นฟูอาการบาดเจ็บเสียก่อนเจียงไป๋เคลื่อนกายเข้าสู่วังมังกรตอนนี้สิ่งก่อสร้างในวังมังกรมีเพียงสองแห่งแห่งหนึ่งคือท้องพระโรงอีกแห่งหนึ่งคือตำหนักบรรทมสิ่งแรกที่เห็นคือท้องพระโรงที่กว้างขวางมากความกว้างขวางนั้นสามารถรองรับเต่ายักษ์ย้ายได้ถึงสิบตัวก็ไม่ใช่ปัญหาบนส่วนบนของท้องพระโรงมีบัลลังก์มังกรที่ทำจากทองคำอย่างหรูหราอลังการบนบัลลังก์มังกรประดับด้วยอัญมณีล้ำค่าที่ส่องประกายเจิดจ้าแต่ละเม็ดล้วนมีค่าควรเมืองเจียงไป๋มองดูอยู่สองแวบแล้วก็หันหน้าไป ตรงไปยังตำหนักบรรทมเมื่อมาถึงตำหนักบรรทมก็เห็นเตียงหยกขนาดร้อยเมตรตั้งอยู่ตรงกลางรายล้อมไปด้วยปะการังและสาหร่ายทะเลหลากสีสันสามารถมองเห็นภาพภายในได้เพียงลางๆเท่านั้นเจียงไปแหวกสาหร่ายทะเลออกและขดตัวอยู่บนเตียงหยกที่ส่องประกายแสงนวลตาความรู้สึกเย็นสบายซึมซาบเข้าสู่ร่างกายของเขาความเย็นสบายนี้ไม่ได้ทิ่มแทงแต่กลับให้ความรู้สึกสบายอย่างน่าหลงไหลภายใต้การซึมซาบของความเย็นสบายนี้เจียงไปสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าผิวหนังที่ร้อนระอุของตนเองกำลังฟื้นฟูตัวเองด้วยความเร็วที่น่าตกใจค่อยๆความง่วงงุนก็ถาโถมเข้ามาเจียงไปกำลังจะนอนหลับอย่างสบายแต่ก็พลันนึกขึ้นได้ว่าเต่ายักษ์ย้ายยังอยู่ข้างนอกเต่ายักษ์ย้ายนอนแผ่อยู่ที่ก้นทะเลยื่นหัวมองเข้าไปในวังมังกรแต่ก็ถูกพลังอำนาจประหลาดบางอย่างบดบังสายตาไว้ไม่ว่ามันจะพยายามมองเข้าไปอย่างไรก็มองไม่เห็นสภาพภายในทำให้ในใจของมันรู้สึกร้อนรนอยู่บ้างเมื่อเห็นว่าพี่ใหญ่ยังไม่ออกมาจากข้างในเสียทีเต่าก็โบกแขนขาทั้งสี่ต้องการจะเข้าไปดูว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือไม่ทว่าทันทีที่มันเข้าใกล้วังมังกรก็รู้สึกถึงแรงต้านอันมหาศาลถามเข้ามากีดกันมันไว้อย่างแน่นหนาในขณะเดียวกันเจียงไปที่กำลังจะลุกขึ้นจากเตียงข้อมูลสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในหัวของเขามีสิ่งมีชีวิตระดับเหนือธรรมดาขั้นสองพยายามจะเข้าสู่วังมังกรในฐานะเจ้าของวังมังกรเจียงไปสามารถรับรู้สถานการณ์ต่างๆในวังมังกรได้ตลอดเวลาเนื่องจากวังมังกรมีกลไกป้องกันตัวเองดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่มีระดับต่ำกว่าเจียงไปจึงไม่สามารถเข้ามาได้เลยแต่เจียงไปในฐานะเจ้าแห่งวังมังกรสามารถให้สิทธิ์เต่ายักษ์ย้ายเข้าสู่วังมังกรได้เพียงแค่คิดข้อจำกัดที่มีต่อเต่ายักษ์ย้ายก็คลายลงเต่ายักษ์ย้ายที่อยู่หน้าประตูพลันรู้สึกว่าแรงต้านข้างหน้าเบาลงไม่ทันได้ขอบคุณก็พุ่งตัวเข้าสู่วังมังกรทันทีและร่างของเจียงไปก็ปรากฏตัวขึ้นในตำหนักบรรทมในขณะนั้นพอดีเพียงครู่เดียวเจียงไปก็รู้สึกว่าจิตใจดีขึ้นบ้างแล้วเมื่อมาถึงหน้าเต่ายักษ์ย้ายเจียงไปมองดูลูกน้องของตนเองคนนี้และตัดสินใจที่จะเพิ่มประชากรให้แก่วังมังกรของตนวังมังกรที่ใหญ่โตเช่นนี้จะให้เจียงไปอยู่คนเดียวได้อย่างไรในอนาคตเมื่อวังมังกรอัปเกรดขึ้นเรื่อยๆเจียงไปจะต้องขยายอิทธิพลของตนอย่างแน่นอนต้องรับสมัครผู้มีความสามารถเข้ามาเป็นลูกน้องอย่างต่อเนื่องจะต้องมีคนมาบริหารจัดการมิฉะนั้นแล้วหากให้เจียงไปบริหารวังมังกรเพียงคนเดียวก็จะสิ้นเปลืองพลังงานมากเกินไปพอดีตอนนี้เจียงไปมีตำแหน่งว่างอยู่หนึ่งตำแหน่ง ตำแหน่งว่างรอการแต่งตั้งสู้มอบให้เต่ายักษ์ย้ายเสียเลยดีกว่า การแต่งตั้งเต่ายักษ์ย้ายก็เท่ากับว่าให้เต่ายักษ์ย้ายเข้าร่วมวังมังกรการเข้าร่วมวังมังกรมีเงื่อนไขข้อหนึ่งนั่นก็คือก่อนที่จะเข้าร่วมวังมังกรจะต้องให้คำสัตย์ว่าจะภักดีต่อเจียงไปเงื่อนไขข้อนี้สำหรับเต่ายักษ์ย้ายแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเดิมทีมันก็ภักดีต่อเจียงไปมากอยู่แล้วการให้มันให้คำสัตย์ว่าจะภักดีต่อเจียงไปก็เป็นเพียงแค่เรื่องคำพูดคำเดียวเท่านั้นเมื่อคิดได้ดังนั้นเจียงไปก็ไม่อ้อมค้อมอีกต่อไป ถามออกไปตรงๆว่าน้องชายเจ้าเต็มใจที่จะภักดีต่อข้าตลอดไปหรือไม่เต่ายักย้ายตะลึงงันไม่รู้ว่าทำไมเจียงไปถึงถามคำถามนี้ออกมาอย่างกระทันหันติดตามเจียงไปมานานขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะพลังยังไม่ถึงขั้นแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเขาก็ไม่เคยคิดที่จะแทงข้างหลังเลยแม้แต่ครั้งเดียวแม้ว่าความภักดีของเต่ายักย้ายที่มีต่อเจียงไปนั้นฟ้าดินเป็นพยานแต่คำพูดของเจียงไปนี้ก็ยังทำให้เต่ายักย้ายคาดเดาไปต่างๆนานาหรือว่าจะเป็นการกระทำที่ไม่ตั้งใจของข้าทำให้พี่ใหญ่เกิดความสงสัยสงสัยว่าข้ามีใจคิดทรยศแต่เมื่อดูสีหน้าของพี่ใหญ่แล้วก็ไม่เหมือนกับว่ากำลังสงสัยข้าอยู่นะความสามารถในการอ่านสีหน้าท่าทางของเต่ายักย้ายนั้นยอดเยี่ยมจริงๆมันจึงปฏิเสธความคิดนี้ในใจทันทีหลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมเจียงไปถึงถามคำถามนี้แต่เขาก็ยังคงก้มหัวลงต่ำกว่าคอของเจียงไปแสดงความภักดีขณะที่เต่ายักย้ายกำลังแสดงความภักดีนั้นเองเจียงไปก็ทำการแต่งตั้งมันแต่งตั้งเต่ายักย้ายเป็นอัครเสนาบดีแห่งวังมังกรของข้าสิ้นเสียงของเขาความสัมพันธ์ระหว่างเจียงไปและเต่ายักย้ายก็เกิดการเปลี่ยนแปลงอันละเอียดอ่อนขึ้นก็เห็นเต่ายักย้ายหมอบราบอยู่กับพื้นกล่าวกับเจียงไปอย่างนอบน้อมว่าขอบพระทัยราชมังกรที่ทรงแต่งตั้งหลังจากได้รับการแต่งตั้งแล้วเต่ายักย้ายก็กลายเป็นสมาชิกของวังมังกรอย่างเป็นทางการกลายเป็นท่านเสนาบดีเต่าในฐานะสมาชิกของวังมังกรข้อมูลของท่านเสนาบดีเต่าก็ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในหัวของเจียงไปโดยไม่จำเป็นต้องใช้ทักษะอย่างรู้แจ้งทองสำริดก็สามารถมองทะลุเต่ายักย้ายได้เต่ายักย้ายในปัจจุบันเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแล้วนอกจากความภักดีอย่างที่สุดต่อวังมังกรและเจียงไปแล้วก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอื่นใดเกิดขึ้นอาการบาดเจ็บที่ท่านเสนาบดีเต่าได้รับก่อนหน้านี้ยังคงอยู่ไม่ได้ฟื้นฟูขึ้นเพราะการแต่งตั้งแต่อย่างใดเจียงไปนึกถึงว่าตำหนักบรรทมของตนมีฤทธิ์ในการรักษาอาการบาดเจ็บจึงตั้งใจจะให้ท่านเสนาบดีเต่าเข้าไปรักษาอาการบาดเจ็บให้หายดีตามข้ามาพูดจบก็พาท่านเสนาบดีเต่ามาถึงหน้าประตูตำหนักบรรทมเจียงไปเข้าไปก่อนทว่าท่านเสนาบดีเต่ากลับยืนลังเลอยู่ที่ประตูไม่กล้าเข้าไปเจียงไปขมวดคิ้วเล็กน้อยกำลังจะเอ่ยปากถามข้อมูลสายหนึ่งก็ปรากฏขึ้นในหัวอย่างกระทันหันแจ้งเตือนว่าตำหนักบรรทมเป็นตำหนักพักผ่อนของราชามังกร